สวัสดีครับ ผมนายพุฒิเมธ มีชนะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องทายาทโดยธรรมในวิชากฎหมายลักษณะมรดกนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับ เรื่องทายาทโดยธรรม เรามารู้กันก่อนดีกว่าว่ามรดกนั้นคืออะไร ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1600 นะครับ มรดกนั้นคือ ทรัพย์ สิทธิ หน้าที่ความรับผิด ของเจ้ามรดกนะครับ ทรัพย์ตัวอย่างเช่น บ้านที่ดินรถยนต์เป็นต้นนะครับ ส่วนสิทธิคือ สิทธิที่เจ้ามรดกมีก่อนจะเสียชีวิตนะครับ เช่น สิทธิผู้เช่าซื้อ สิทธิที่จะเรียกร้องค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานเป็นต้น และ 3 หน้าที่และความรับผิดนะครับ คือ หนี้ที่เจ้ามรดก นั้นได้สร้างไว้ก่อนจะเสียชีวิต เช่น หนี้กู้ยืม หนี้ตามสัญญาค้ำประกันเป็นต้นนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เรามาทราบกันก่อนดีกว่าว่าทายาทตามกฎหมายนั้นมีอยู่2ประเภท คือ 1. ทายาทที่มีสิทธิตามพินัยกรรม เรียกว่าผู้รับพินัยกรรมนะครับ 2. ทายาทที่มีสิทธิตามกฎหมาย เรียกว่าทายาทโดยธรรม ที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในวันนี้นะครับ ทายาทโดยธรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1629 นะครับ คือ ทายาทโดยธรรมนั้นมี 6 ลำดับ เท่านั้นนะครับ โดยเรามาดูดีกว่าว่า 6 ลำดับนี้มีอะไรกันบ้าง ลำดับที่1นะครับ ผู้สืบสันดาน ลำดับที่2 บิดามารดา ลำดับที่3 พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะครับ ลำดับที่4 พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน ลำดับที่5 ปู่ย่าตายาย ลำดับที่6 ลุงป้าน้าอานะครับ และในวันนี้ กลุ่มที่ ผมเลือกจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ คือ กลุ่มลำดับที่1 ผู้สืบสันดาน และ 2 กลุ่มลำดับ ที่3 พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะครับ ผู้สืบสันดานนะครับ ตามความหมายก็คือผู้สืบสายโลหิตโดยตรงของเจ้ามรดก ก็คือลูกหลานเหลนโหลนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะขาดสาย รวมถึงบุตรบุญธรรมที่จดทะเบียนรับรองเป็นบุตรบุญธรรมแล้วตามกฎหมายด้วย ส่วนพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะครับ ความหมายตรงตัวเลย ซึ่งไม่รวมถึงบุตรบุญธรรมที่บิดามารดารับรองไว้นะครับ โดยการรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมนั้น ใช้หลักญาติสนิทตัดญาติห่างนะครับ ทายาทโดยธรรม ทั้ง 6 ลำดับนั้นไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกด้วยกันทั้งหมดทุกคนนะครับ เพราะหากทายาทลำดับต้นมีชีวิตอยู่ก็เฉพาะแต่ทายาทลำดับต้นเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์รับมรดก ทายาทในลำดับถัดไปไม่มีสิทธิ์รับมรดกของเจ้ามรดกเลย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1630 วรรคแรกนะครับ ยกเว้นทายาทลำดับที่ 2 ที่มีสิทธิ์รับ มรดกตาม มาตรา 1630 วรรค 2นะครับ ตัวอย่างนะครับ บุตรของเจ้ามรดกถือเป็นทายาท โดยธรรมในลำดับที่ 1 ในฐานะเป็นผู้สืบสันดานของเจ้ามรดก ฉะนั้นตราบใดที่บุคคลดังกล่าวยังไม่ถึงแก่ความตาย ทายาทตั้งแต่ลำดับที่ 3 ลงไปไม่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้ตายเลย ไม่ว่าจะเป็น ทั้งหมดหรือแต่บางส่วน ถ้าเกิดจะทำความสรุปเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเมื่อเจ้ามรดกเสียชีวิตลง ผู้สืบสันดาน ในฐานะ ทายาทโดยธรรมลำดับที่ 1 นั้น จะเข้าไปรับมรดก ของเจ้ามรดกนั้นได้เลย ซึ่งแตกต่างจากทายาทลำดับที่ 3 นะครับ ที่จะสามารถรับมรดกนั้นได้คือทายาทโดยธรรมลำดับที่ 1 คือผู้สืบสันดานนั้น ไม่สามารถเข้ารับมรดกได้หรือเสียชีวิต และทายาทลำดับ ที่ 2 บิดามารดา ของ เจ้ามรดกนั้น ไม่สามารถเข้าไปรับมรดกได้หรือเสียชีวิต ทายาทลำดับที่ 3 พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน จึงจะสามารถรับมรดกนี้ได้ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ